ทีนี้ต่อเนื่องกับคริสตัลพาเลซไปเลยครับ ล่าสุดก็เดินหน้าเจรจาต่อสัญญาใหม่กับฌองฟิลิปป์มาต้ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสครับคริสตัลพาเลซเริ่มเดินหน้าเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับฌองฟิลิปป์มาต้าศูนย์หน้าฟอร์มแรงของทีมเรียบร้อยแล้ว แม้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลง แต่ตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่บวก Sky Sport รายงานว่าฌองฟิลิปป์มาต้าเหลือแค่สัญญากับ ทีม ราว 18 เดือน ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะครับ ทั้งจากอังกฤษและยุโรป เช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นๆในทีมอย่างดานิเอล มูนยอส รวมไปถึงอดัม วอร์ตัน จากเหตุนี้คริสตัลพาเลซเลยพยายามที่จะเจรจาเพื่อรั้งตัวของฌองฟิลิปป์มาต้าให้อยู่กับทีมต่อ หลังจากทำผลงานยิงไปแล้ว 6 ประตูจาก 11 นัด ต่อเนื่องจากฟอร์มที่สุดยอดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยล่าสุดถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศส และยิงได้ถึง 2 ประตูจาก 3 เกมแรก ล่าสุดนี้ก็เพิ่งยิงใส่อาเซอร์ไบจันได้ด้วยนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนล่าสุดเนี่ยถือว่า แม่ฟอร์มกำลังสุดยอดนะครับ แล้วก็มียิงได้ในเกมเสมอไอซ์แลนด์ด้วย โดยนับจากย้ายมาอยู่พาเลสนะครับมาเตต้าทำไปแล้ว 54 ประตูจาก 171 นัดรวมทุกรายการ โดยเฉพาะฤดูกาลก่อนที่ยิงได้ 17 ประตู และถือว่ามีส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์ FA คัพพร้อมกับคว้าตัวไปลุยฟุตบอลยุโรปนั่นเองครับ ในวัย 28 ปีนะครับฌองฟิลิปป์มาต้าจริงๆเจ้าตัวก็มีการแข่งขันสูงในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศส แต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้รับโอกาสนะ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่ายิงประตูได้ด้วยนะครับดังนั้นมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่เจ้าตัวจะได้มีโอกาสไปลุยฟุตบอลโลกในปีหน้าด้วยนะครับ